ป้า เห็ดปวกแนว ใช่ไหมอินเนี่ย เอิ้นมาอินมาดู อุ้ย มาพี่ มาพี่ มาพี่ก่อน มาเห็ดปวกแล้วกัน ดอกใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย อิน เห็ดปวก อ๋อ ดอกใหญ่แท้นี่ ฝนตก จะเพิ่นเฮ็ดถุงเท่าใด
ถุงเท่าใดนี่
เราจนบ่อยากเว้าวะ ถุงละโล 300,000
น่าจะบ่อยากเว้า
โลละ 500 พี่น้องเอ้ย ถุงนี่นะ 500 บาท
เฮาคือสิบ่ซื้อดอก
โย่ เห็นแก่เสียโชคแล้ว กำใหญ่มาใส่น้ำจ้อยพี่น้า แต่ว่าบ่แม่นนั่นเวียกเราได้เนาะ เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เฮ็ด
เวียกเราคือหยังซะ
กล้วย
เกี่ยวกับกล้วยอะเนาะ
กล้วย แบบ
มัน ปลูกกล้วย สวนเราบ่ที่ว่าเราให้กล้วยใหญ่ๆ นี่นะ
เออ สวนเราเอง แล้วเราเพิ่งตามเขาไปเอา
เออ เพิ่นเว้ามื้อนั้นนะว่า บ่าวเพิ่งนะ เพิ่นโทรมาหาลูกกับเมียเพิ่นมา เกือบแม่นบ่เห็นหน้าลูกเพิ่นเอานะ มื้อไปหาไปเรียนสวนกล้วยนำบ่าวสอนน่ะ มีเสือสิได้ มีบ่
เราว่ามีเสือแล้ว
โอ้ย สัตว์สร้างเป็น เสือหาคามไปกินแพงได้ ได้ยินแต่ชื่อเพิ่งเนี่ย วาสนาเพิ่งแน่นอนว่านะ อันเนี้ย จับแขนกันน้องเน่งน้องเน่งไปละ สองสาวพี่น้องเลยเนาะ หลังจากมาแต่เยี่ยมพ่อแขกพี่น้องเลยเนาะ ก็เลยพากันมาหาซื้อเครื่องแกงอยู่ตลาด เพราะว่าพ่อจันได้หน่อไม้มาเด้เนาะ ไปทางใดพู้น พู้นไปพู้นก็เลี้ยวซ้ายเด้อ ไป แม่ตุ้ยอยู่รถนำพ่อจันถ่าเนาะ อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทักทายสบายดีเด้อ มาพ้อกันอยู่พี้อีกเด้ เอาอะไร ไปหาซื้อเครื่องแกงมาแกงหน่อไม้เลย
จะเป่ง
โอ้ย
มึงมาไปหาหน่อไม้บ่
เอาพอลิ้นไปหา มาได้ไง หาอยู่ใช่โปน <laughs> หาง่ายจักง่ายแล้วเขาก็ไปแล้วไกล เออ เอาสองสาว หันมา สบายดี หันมาเดี๋ยวเบิ่งกล้องเฮ้ย ลิน สบายดี อยากได้หยัง กิ๊บบ่ เอาหยัง เอาสบายดีแม่งามก่อนซะ สบายดีงาม เว้านำเด้อ อันนี้แม่นางยางนะ นางยางไปโรงเรียนเบิดเด้อ มื้อนี้สาวตะรำหยุดเฮียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเยี่ยมพ่อแขก เพราะว่าอันมื้อไปเยี่ยมพ่อแขกนะ เพิ่นเป็นถืกมื้อเข้าโรงเรียนเด้ ก็เลยมื้อนี้ขอลาสาวครูมื้อหนึ่ง เอานี่ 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 เอาน้ำเดือด เอานี่ เอานี่ เพราะว่ามันมัดผม มันมัดผมมันเบิดอะ อ่ะ จับ
อันกับมัน
อันนั้นมันเส้นใหญ่ จะเอาเมือเด้อ มัดยาก ถุงเท่าไหร่เนาะ เอา จับให้แล้วลูก ใส่ถุง ตัวนี้อ่านบ่ลูกหนังยาง กิ๊บเกิบอ่ะบ่ เอาไหม ป้าซื้อให้ไป โดย ตาเปียกตาจื้นอยู่พี่น้องเอ้ย ได้เข้าไปกอดพ่อแคกบ่ เออ เพิ่น เอ้า เราแพงพ่อแคกเนาะ เราก็เศร้าเว้า ดินบ่ได้ใส่ ดินบ่ได้เข้าไปบ่ แหม ญาติเอาคือกันบ่ เอาเด้อ เอาเด้อ เอื้อยเอากิ๊บ เอากิ๊บเราบุ เอาสีนั่นบ่ เอาบ่ลูก เอาให้เราใส่ถุงลูก เท่าไหร่เนาะ
พอดี 25,000
25 อันนี้ อันนั้นนะ เข้ามาก็ได้หนังยาง ไปซื้อเครื่องแกงเฮา มื้อนี้ใส่น้องวินกับแม่อินนะ ซื้อเครื่องแกง ตุ้ยสิกินหยังบ่ ตุ้ยเนาะ โดย ขอบใจ ซื้อหยังมาฝากให้ตุ้ยนะ ตุ้ยอยู่รถ โอ้โห เลี้ยวไปทางนี้
เอาหยังกระปุ้นบ่
จ้า ยังบ่ได้กินหยังอยู่ มานี่เนาะ จักสิซื้อหยัง
คะน้า
จักสิซื้อหยังมาให้ตุ้ยนี่ ตุ้ยกินหยัง ไป ย่างตามหลังสาวๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวๆ พาเลาะตลาดมื้อนี้ ย่างไปเรื่อยๆ ลูกเอ้ย บ่อน ผู้เรียกก็เลี้ยวซ้ายนะ แม่อินหั่นนะ แม่อินกับน้องวินหั่นนะ ย่างทะลุไปเลยผู้น่ะ นิ้วน่ะ เห็นปะ ครับ ครับ ได้น่ะ หนังยาง เอื้อยได้กิ๊บ แต่ว่าโดดนะ ยังไปเปิดวินเถา จู จู หมากพริกหมากพายเอาบ่เฮ้ย ซื้อหยังนะ ซื้อหยัง ไปทางไหน
ซื้อแน่
ไปยัง
ซื้อหยัง ซื้อหยัง
จักสิเอาหยัง
หาคนให้
ตุ้ยได้อ ตุ้ยกินหยัง เออ ตุ้ยว่าอยากได้ส่งอัน ส่งขาสร้างส่งหยัง
มันพอยอันนี้นะ เราเฮ็ดบาทเดียวอันนี้นะ
<laughs> มันบอกแล้ว มันน้อยไอ้นิว
สบายดี
สบายดีวิน จู จู อันนี้มันของแขกนี่ตัวนี้นะ
ผมบ่ได้ซื้อแบบนี้ให้เรา
เออ ไปดิน ใช้ไปซื้อหยัง มีแต่ซื้อเครื่องแกงหั่นนะข่อย
ได้แล้ว ไป
ไป ทางนั้นคือสิบ่มีหยังแล้วหั่นนะ
เพราะว่าซื้อหมูข่อย
อีเอื้อยเพิ่นนั่นได้ ได้หยังอย่าง
แน่แล้วก็เมื่อ
เฮ็ดส้มไว้พ่อแขกบ่ พี่เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวขวาพี่ดิน พี่ทางนี้ขวา ทางนั้นซ้ายอะ เออ เอามาเดินมาแล้ว ย่างไปเลยเลย จุด ให้ตุ้ยถ่านะกับลุงจันทร์ ช่องสาวตัวตลาด จูงแขนกันอยู่ <laughs> วีว่าไป ก็เลย
ตายแล้วข่อย เจ้าแห้งกว่าข่อยอีกเลย อุกเด้กู บ่ยัง
หืม เห็ดเหรอ เห็ดก็อยากกินเห็ดที่มันออกตอนนี้ ผู้บ่มาอยากกินเห็ดนะ
ได้เมื่อไหร่เห็นบ่
เห็ดหยัง
น้ำเงินบ่แข็งนะ งามนะ
เห็ดบดบ่
เออ อันคนนะ
นี่ก็แปลกจะซื้อ
ซื้ออยู่บ่วินเฮ็ดนะวิน
ข้าวแกงบ่
แกงแล้ว ข้าวแกงกันตักสองเรื่อง
โอ้ เครื่องแกงข้างหน้าเจ้าหั่นน่ะ เนี่ยเอาเครื่องแกงแล้วน่ะ อันละ 10,000 เอาหนึ่ง เครื่องแกงบ่ดิ เอาหมากพริกนำ เอาตัวที่มันมีหมากสุกนำแน่ 10,000 คือกันบ่พริกอะ 20,000 เนาะ โดย ใจ เด็กๆ ไปใช้ต่อใช่ อินได้แล้วบ่ อินได้ อินซื้อกะเพรา พูดแล้วออกไปทางไหน อ๋อ เห็ดเพาะบ่นี่นะ นี่ผักกะแยงนี่ค่ะ เอ๊ะ ผักกะแยง ผักกะแยงงามแท้
5,000 นี่ลูก
เอาผักกะแยงก่อน
โอ้ กันอีกเด็กกี้เอ้ย
เอามาตลาดด้วยกัน ผักกะแยง ผักกะแยง เครื่องแกงพี่น้องเนาะ โดย ไป โอเค ไปลูกไป ย่างต่อเลย อ๋อ อินเห็ดเผาะอิน
ดำๆ ออกหลาย ต้มโพดนะทึก พอขายออก
เห็ดเผาะนาง เห็ดเผาะขาย
เฮาบ่สามารถกินได้ มัน
บ่ได้ดอก เบิ่งชมไป กลับมากินแกงหน่อไม้คือเก่า <laughs> เออ ขนาดจานเห็ดเฟืองยัง 50 ละ บ่ได้จังเอาไปเอาอยู่นอกปะ เอาอยู่นอกปะ ตดตดตด นี่เด้ซะ นั่นน่ะ
ได้อยู่บ่
เดี๋ยวนี้เราลบทางเลยดอก
เบิ่งดูลิ้น
เพิ่นอยากได้ส่งแม่ตุ้ยนะพี่น้อง หากบ่ลงมา เพิ่นลงมาเนี่ย เออ นี่เพิ่งอยู่นี่
ลืมนู่นแล้ว
บ่ได้หั่นแหละ นี่ก็ เออ ได้หั่นแหละ บ่ได้ก็เจ้าได้ใส่
บ่ได้
บ่ได้บ่ มีใหญ่บ่
เคยซื้อมาให้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่แล้วสำนี้
แล้วเป็นคนใหญ่นะ
ใหญ่กว่านี้อีกนะสำนี้
เพราะเขาว่าต้องใช้ได้อยู่แหละ
ใหญ่แล้ว มีรุ่นน้อยๆ นี่สำนี้ ใหญ่แล้วนี่
ใหญ่สุดแล้วนี่เนาะ
ใหญ่ละสำนี้
เบิ่งหน้าไม่หัวดิน
เสือเนาะ
บ่วินน่ะ
ตัวใหญ่แล้วเจ้าแม่น
ต้องเอาเนาะวิน
นี่รุ่นน้อย
ของนิ้วไว้ดูไว้น่ะเจ้าจะเฮ็ดของนิ้วไว้ดู ซื้อส่งให้ตัวสีดำนะ
สีฟ้าเนี่ยวะ
อันนี้ก็คือกันกับตัวซื้อล่าสุดก่อนแม่นบอกมันคือเก่าโพดมันคือกันโพด
ตัวนี้บ่
สีดำนะงาม แล้วตูดไปน้ำเทียงอะมันจังบ่เปื้อน นี่ละบ้างสูผีทำตู้โด ให้เอื้อยเดี๋ยวไปหาอยู่รถเดี๋ยวไปหาอยู่รถ ระวังรถทางนิ้วนิ้วนิ้วรถทางโด
ไปนี่ว่า
โดยตู้
ลูกหลานมาพี่
เสื้อผ้าหน้าแพ้เสื้อคือลิ้นได้ดิเนี่ยอยู่ในอะดิ เสื้อบู้ไว้ เสื้อบู้คือลิ้นเลย
เสือบูบ่เลย
ไม่นัดนะสร้างเสื้อนั่นให้ดิน สุดกีฬาเออแบบนี้นะเมื่อนๆแบบนี้นะ
แม่นได้สบาย
สุดละ29,000 บาท
ซื้ออะไรลิน
สร้างเอา
อ่า
จักสถานทางเลย เสื้อถือกว่าไปจัก หากันนะมา
กีฬาแบบนี้เลยค่ะ ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
โอเคจ้ะ
เอาตัวไหนไปนี่ โอ้ยลิ้นเลย
มาดู เกือบ <laughs> เขาเลยเกือบซื้อไม่ได้วิ่งได้น้ำตีนะครับ
ยากระทือไอ้ลูกเกือบเลย
ดินนะจ้ะ ไม่เอายังดอกดินนะเราดินเนาะ
ต้นแล้ว
ไป
ซื้อเกือบ
ไหนอะไร
ได้กระโบกมีบ่
เกือบโบก เกือบโบกลงหน้าวะ
เอาเพิ่นเห็นน้องอย่างไรแล้วก็เห็นน้องอัน
เออเห็นน้องใช่
ไปเก็บหอยเก็บหยาง
เออเก็บมันลงนั่นน่ะ
เกือบอันเกือบบูทเขาใส่เพียงนี่เด้
ชลิน ไปดอก ชื่อหยัง ว่าไปเลย อยู่บ้านเฮาก็มีคือกัน ป้าเห็ดปวกนิ้ว ใช่ไหมอินเนี่ยเอิ้นมาอินมาดู อุ้ยเอาไปกัน มาเห็ดปวกแล้วกัน ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อินเห็ดปวก
ออกแล้วบ่นี่
อ๋อดอกใหญ่แท้นี่ ฝนตกจะประเทศถุงเท่าไหร่
เท่าไหร่นี่
เราจนไม่อยากว่าวะ ถุงละโล 300,000
น่าจะไม่อยากว่า
โลละ500พี่น้องเอ้ยถุงนี่นะ500 บาท
เอาคือสิบ่ซื้อหรอ อันเจ้าขายได้แล้วนะเอ้ย ไหวไหวไหว
อันนี้กองละ20
เออที่สามกองบ่นี่น่ะ
สามกองอยู่ในจานเดียวนะ มีเห็ดระโงกพร้อม อันนั้นแล่นลูก คือดึกดีพี่น้องเลยเนาะเห็ดปวก แต่ราคาเพิ่นก็โหดไล่อยู่เด้อพี่น้องเลย
เล่นเล่น
เล่นรถได้ลูกรถได้รถได้รถได้ ไปเลี้ยวซ้ายไปเลยเด้อเหมือนเด้อเลี้ยวซ้ายไปหาพ่อจันเลยไป เซ เออไปไปไปซื้อขนมมาหนึ่งไป เซออกไปเลย เจอเห็ดปวกกันถุงหนึ่ง500 บาทเลยเซออกไปเลยเราจึงบ่อยากว่าเราคิดว่าเฮาสิบ่มีเงินซื้อแน่นอนนะ
บอกกับบ่ซื้อหรอก
นั่นไปสั้นเนี่ย
ถ้ากับบ่จะซื้ออีก
เอากาแฟแน่ถุงหนึ่ง
มีหยังเด้นี่ลิ้น
กาแฟพัดลม
ไม่ว่า
ไม่ตุ้ยเอาอย่างบ่น้ำนี่ตุ้ยนะ
เลย
น้ำนะ
เจอเสียหน่อย
น้ำยังไงล่ะ เอาพูดได้ย่างด้วยเอาพูดได้ย่าง ซื้อน้ำไปอันนั่นก่อนมีไผอยู่นะ
ไม่ได้บอกไม่อยู่นะ
เออนึกว่าคนมานะ
เขาได้อันพืชๆนี่
ซื้อกาแฟไปจ้างคนไถนาเลย
ต้องหาพันในวินพืชใหม่ไหมขึ้นใหม่
ชาวหาวินป้ากะบ่จักกันเด้อวิน ดินของดินชาวหาพันซื้อกาแฟกินพะนะวิน
มันเป่าได้บ่นี่น่ะ
นิว นิวอาแม่นกิบน้องป้าไปลืมนะ
เออแม่ เฮ็ดได้จ้ะ
เฮ็ดบ่แม่นของเฮาว่าเฮ็ด ตัวซื้อเฮ็ดบ่ แหม ยันมีคนลืมนะ อมยิ้มหวานเด้อลูกหลานคำแพง
มีโทรเอายังบ่เอานะลูกแม่เอาที่มันเป็นตะกินได้นะลูก
ดึงเอาเด้อ กาแฟแล้วก็ชาเขียว จักเพิ่นให้ถุงเท่าไหร่25
น้ำข้าวได้เลย
ดึงเด้อลูก
เออของเขาน้ำข้าว
ซื้อน้ำ สรุปแล้วบ่ได้หยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้แต่เครื่องแกงหน่อไม้ กับน้ำไปเมื่อให้ลุงจอยไถนา เมื่อยกาแฟเนาะ ตุ้ย ตุ้ยไม่ถามว่าตุ้ย มาแล้วจ้ะ ลืมเอาเงินแบงค์น้อยลงไปใส่น่ะ
เพื่อนเนาะบักหลาเจ้า
เงินข่อยขายน้ำห้างได้200,000
โมเมนต์ของเฮาของน้องเธอพุ่นเจ้าคนทั้งพุ่น
ของน้องเชอบ่ เอามาพี่มาพี่
แม่
มันมาเงาะมันบ่ชื่อ
อย่าไปแต่ละ
บ่ได้ซื้อแล้วบ่บอกเนาะถามว่าเอายังบ่บ่ปาก
อยากยุ่งมาเงาะอัน
เอาเดี๋ยวก็ออกไปก็ซื้อ
นี่ ได้ยัง
ไปพี่น้องเลยเนาะ
ทำไม
ใช้แบบนี้
เฮ้ยเราลองช่วย
เดินทางเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ
เนาะ
ได้แล้ว
ฝนสิห้ำแล้วบัดนี้
กินนี่
เมื่อไถน้ำหน้าเพิ่งปูนี่เห็นแล้วถ่ายคลิปไถนาอยู่ พี่น้องเลยเนาะสบายดีนะ กินยัง รับแล้วข่าวหน่อยนะ
กำลัง <laughs> ซื้อ
เอ้ยเนาะ กินยังพอปลาลุงแคบหมูปะ แคบหมูมักคืออย่างนี้ ของอ้วนคือมีตุ้ยเด้
เดี๋ยวฮัก แคบหมู
ไปประจันมือออกกำลังกาย นั่นน่ะ คือพออันชวนน้องชายจะมาเนี่ยเห็นกล้ามไงนึง เราแก่เสื้อนะเนาะ
แท็กแท็กอยู่
ดูชวนเรามาไถนาน้ำกันเนี่ย
ไถนาบ่เป็น
เป็นแน่น่ะ
เราบ่เคย
อันว่าพอจันไปถ่ายคลิปแล้วโรคบ่าวยังบ่าวซอนน่ะบ่าวซอนล่ามน่ะ เอ้ย เอาบ่าวซอนล่ามมาไว้พี่เดี๋ยวไปมันเจ้า
ได้ให้นาตะกร้าแล้ว
เรียบร้อยแล้วไอ้หน้าตะกร้า แต่เราเห็นบ่เป็นพอจันว่า
ไป
ไอ้กลัว
หน้าถุงน้อยบ่
ฮะ
เรียบร้อยนะถุงน้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วนะถุงหน่อย
เข้าใจกันเลยสิ
หน้าถุงหน่อยตุ้ยไปให้เนาะ โยเห็นแก่เสียโชว์แล้วกำไงมาใส่หน้ามันจ่อยหน้า
มาแต่ก็ต้มได้ลิ้น
แต่ว่าโมเมนต์นั้นเวียกเราได้เนาะเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เคยเฮ็ด
เวียกเราคือหยังจ้ะ
กล้วย
เกี่ยวกับกล้วยนะเนาะแบบ
กล้วยมัน
ปลูกกล้วย สวนเราบ่ที่ว่าเราให้กล้วยใหญ่ๆนี่นะ
แม่ เราเองแล้วพอเพิ่งตามเขาไปเอา
เออเพิ่นว่ามื้อนั้นนะว่าบ่เพิ่งนะเพิ่นโทรมาหาลูกกับเมียเพิ่นมาเกือบแม่นบ่เห็นหน้าลูกเพิ่นน่ะมื้อไปหาไปเรียนสวนกล้วยนำบ่าวโซนน่ะ มีเสือสิได้มีบ่
เราว่ามีเชื้อเรา
โอ้ยสัตว์สากเป็นเสือหาคามไปกินแพงได้ยินแต่ชื่อเพิ่งเนี่ย วาสนาเพิ่งแน่นอนว่านะ เออเพิ่นว่าโอ้เกือบบ่กลับมาบ่เห็นหน้าลูกหาเมียให้เอ้ยเพิ่นว่าเกือบเสือกินเพิ่นว่าสิได้ กันว่าเอ้าแสดงว่าได้มีเสือมีหยังก็คือว่าพากันไปว่ะ
มันเขาเลิกไปป่าเลิกป่า เขาไกลก็โม่
เสือเมื่อถามหน้าเพิ่งเด้อ หน้าเพิ่งน่ะเสือ
เราเห็นเสือ เสือยักษ์หนึ่งตัว
เสือกับเสืออย่างเดียวเสือสิงโต
มันย่านคนอยู่แล้ว
เอ้าย่านคนก็ย่านหิวย่านหยังสิว่าไปได้เด้ เนาะ เสือสีหยังเลยเสือสี
แมว
เสือแมวเสือสีชมแม่เสือภาษาอังกฤษว่าไง ช้างเลยค่ะ สิงโตเลยค่ะ แมวค่ะ หมา เนี่ยไก่ อีกแล้วว่ะ
กล้วย
มะกล้วย ปด ม่วง ชม มังมี่ เจ๊กยัง เป็นไปเลย ตาย
แม่บ่จักบาท
แม่บ่จักบาทแม่บ่จักกัน
ลืมบ้า
เน่า
บักนาว เล่ยังบักนาว
หน่อยหนึ่ง
เงาะค่ะ
บักเงาะไอ้ชาลินว่ะอันนี้ว่ะ
หมากกาถ้ามันหนัก
แม่นบ่ ของคุ้งบ่
ดิ้นอย่าบ่ได้ กลัว มาเฮ็ดน้อย
เอาบ่
หมากหุ่งกาไฟปะยะ เอา
สีเหลือง สีแดง สีม่วง สีขาว สีดำ สีฟ้า
บ่ได้บ้านได้ล่ะ
สีหยังกูบัดนี้ สีดำ
สีดำ
สีดำบ่เลย
ม่วง
สีเขียว สีเขียว
กิน
โอ้ย แล้วเบื่อแล้วเลย ยังแม่ก็บ่ได้เฮียนว่า แม่ก็หาบ่ได้เดี๋ยวว่า กินบ่เขียวน่ะ
ไปเต้าอ่อนกับแจ่วมันที่กระปาก
โอ้ เหี่ยบ่ได้
แจ่วเขียกปาก
หนังยาง หนังยางเหี่ยล่ะ ได้ซื้อใหม่รถเหี่ยอันตัวเก่า ไปมื้อนี้ได้หนังยางมัดผม
น่ะ แล้วมาหว่านไว้ได้ของเราเนาะ
ได้เยี่ยมพ่อแคก ได้กอดเราอยู่บ่
หว่านแล้ว
ได้กอดอยู่บ่ อยู่เทียนน่ะมาเยี่ยมรอบนิดเดียวนะ แฟนแท้นี่เนาะ
พ่อนะผม
จบคำ
ถ้ายาอยู่หรือว่าคือบ่งามเขียนอยู่
มา
เอานมบ่
เอามา
เฮ็ดอะไรก่อน งาม แต่ว่าเก็บหมู ไปเมือให้บุญจันทร์กินข้าวกินน้ำ
ได้เถียงไปนะ
เยี่ยม เอาไว้เนาะ
ไป
ฮะ
ไป
บ่ไป
ไปบ่
บ่ไปก็บ่ต้องกินข้าว ไม่ได้ยาก ต้องกินข้าว เวลากินข้าวนะ กินบ่เบิ่งไผเนาะดิ แม่เมียเฮ็ดอายเมียได้สิบอก โอ้ย นมถึกอะนะ
อายดอก ย่องดอก
บ่ ย่องชื่อบ่ได้อาย บอกกับไอ้อินว่า ไถนาก็ได้อยู่ ของเบือกไถ เดี๋ยวเขาสิไปเฮาเฮ็ดว่ะ คันว่าเฮาเฮ็ดแต่เขาสิสบายใจเลยไป <laughs> ไปป้าเฮาเด้ เออ แฮงสิบ่อยากเฮ็ด บัดนี้เมียกูไถนาได้บ่ได้เนาะ ก็เลยบ่อยากเฮ็ด เฮ็ดให้แบบว่า เฮ็ดเป็นแต่พอที่ตัวเองเฮ็ดได้พอ อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดเฮือนแล้วบาดนี้ สิเปิดฮ้านหรือสิไปลงท่งบาดนี้เนาะ ย่านได้ลงท่งซอยเวียกซอยงานทางญาติเพิ่นพู้นแหล้ว ไป มากระเป๋า เอาเงินตรงแท้นี่
มื้อนั้นลูกชายลาวที่จะขายที่ นี่ลูกชายลาวมันนี่
เอ้ย มื้อนั้นเฮาได้พายออกมาน่ะ
เออ
อันเป็ดนี่แหละ
ใส่น้ำบ่ กินน้ำเบิดบ่ ใส่แล้วแม่ เกิบไอ้นิวบ่นะ
นิว
วินมาไหมวิน มาตุ้ยเอ้ย มาตุ้ยมีไว้ โอ้ย ประตูหนีบ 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 จับเลย จับเลย ค่อยๆ ไปนั่งอยู่โต๊ะถ่าไป เร็วๆ จับเลย ปะอันประตูเด้อ มา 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 เอาแขนนะ
ก่อน ก่อน ก่อน
ไป จับ
ครึ่งไว้ที่นี่ก่อน
ครึ่งไว้ใช่ไหม ครึ่ง มีการครึ่งไว้แล้ว โอ้โห นี่เว้ย วินก็ว่าจับไปตุ้ยเลยวินเลยบ่ อึบ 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 เออ ไป ไป เอาน้ำนี่ น้ำอยู่กับเบิดเด้
น้ำยัง
น้ำชาเขียว เฮ้ย เอานี่น้ำมะพร้าวตัวนี้
นิว เอาไว้ทางนี้
นี่ปลดออกให้ป้าน้ำแข็งนี่นะ มันเกาะเลย เออ เออ ได้เครื่องแกง หมากนาว หมากนาวแบ่งกันเด้อตุ้ย หมากเด่นหมากนาวมีบ่
ม่วงคือบ่แบ่งเอาหมากม่วงน่ะ ม่วงขาวนี่เอาให้
เอาแล้ว เดี๋ยวไปเปิด เดี๋ยวไปเปิด เอาเฮ้ย เป็นย่านเมือป้าเฮ้ย ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วบัดนี้เนาะ จะได้เตรียมแม่ตุ้ยเมือหน้าบ้านสวนเท่านั้นบัดนี้ ไปจ้ะ จะได้ลาพี่น้องส่ำนี้ก่อนซะเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย จัดแม่เมือปะกูพุ่นเด้อ ไป ลาเด้อ สบายดีเด้อ สบายดีสลิน สถานไม่เดียวแบบนี้แหละ ต้องบังคับเลยนะ